ทั่วประเทศไทยโด่งดังไปทั่วแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คืนกำไรให้กับสังคมค่ะ โดยการเปิดโรงเรียนสอนมายากลแห่งแรกในประเทศไทยนะคะ ชื่อโรงเรียนว่าวิทยากล philip ใช่ไหมคะ
ครับซึ่งได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการด้วยครับ
กระทรวงศึกษาธิการด้วยนี่
โอ้โห เปิดมากี่ปีแล้วคะ
เปิดมา10 ปีพอดีตั้งแต่ปี 38
โอ้โห
โอ้โ
เป็น
ครับ
ห
ไงบ้างคะกิจการตอนนี้
โรงเรียนนี้จะเป็นถ้าเป็นสถิติก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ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 อย่าง
ค่ะ
เป็นกราฟ
นี้
นักเรียนตอนนี้ก็
ที่แบบว่า
นะครับ
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เรื่อยๆ
แล้วตอนนี้ที่โรงเรียนที่ว่าเปิดสอนนี่ทุกเพศทุกวัยเลยใช่ไหมคะ
ครับรับตั้งแต่เด็ก
ส่วนใหญ่
อายุเท่า
อายุ
8 ขวบขึ้น
ไหร่คะ
เท่าไหร่นะคะ
ไปครับ
ถึง
จนถึง
ถึง
80
80เล่นไม่ไหวนะ60พอนะ
อ๋อสัก60
นักเรียนอายุสูงสุด
จริง
58
อ้าวเผื่อบางคน 80 ก็แบบว่าอยาก
เหรอคะ
จริงๆเยอะผู้ใหญ่เยอะนะ
เรียนอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ค่ะ
เด็กกับผู้ใหญ่นี่พอๆกันนะคุณรู้เปล่าอย่าคิดว่า
เหรอ
อ๋อ
มายากลมีแต่เด็กไม่ใช่นะครับ
นึกว่าเด็กเท่านั้นที่สนใจ
ส่วนมากก็คิดว่ามีแต่เด็กๆไม่ใช่ครับผู้ใหญ่ก็เยอะ
ส่วนใหญ่อาชีพไหนอะคะที่เขาอยากจะที่เขามาเรียนนะคะ
แล้ว ที่เข้ามาเรียนนะคะ
ที่มาเรียนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
อาชีพครูพิธีกรนะครับนักบรรยายได้อะไรบ้างจากการเรียนมายากล
อ๋ออย่างนี้
ค่ะ
ความเชื่อมั่น
อืม
สิ่งสำคัญผมสอนนี่คือความเชื่อมั่นกับตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
ครับความกล้าในการแสดงออกเสน่ห์
อือฮึ
เข้าที่ไหนก็ได้ใครเห็นใครก็รักเล่นกลเป็น
อ่
อ่
นะใช่
าใช่
าใช
ไหม
ใช่
่
นี่คือเสน่ห์ที่จะติดตัวกับเด็กๆทุกๆคนด้วยนะฮะ
ใช่ จริงๆนะคะเอาเทคนิคการเล่นมายากลสักอย่างสองอย่างเอาไว้
นะครับ
entertain คนอื่นนะ
เล็กๆน้อยๆ
ใช่
ก็น่ารักดี
บางคนก็ใช้จีบสาวไงแหม
แหมดูนะ
มี อ้าว
ต่อใช้อะไรต่อใช้อะไรอ่ะ ไม่กล้าบอกความลับสุดยอด
แหมเพิ่งเห็นบางทีผู้ชายเขาเล่นผู้สาวๆลุมอะไรอย่างงี้ไง
ใช่ครับเป็นเสน่ห์สาวๆก็อยากมองอยากรู้ใช่
อ๋อ
ใช่
ไหมครับนี่คือเสน่ห์ของเขา
ใช่ค่ะ อยากเห็นหรือยังคะว่าโรงเรียนมายากลของคุณ philip เป็นยังไงอยากดูไหมคะ
อยากดูมา
อยากเห็นเหมือนกันว่าจะมีไม้เรียวไว้ฟาดนักเรียนหรือเปล่าโหดหรือเปล่าคุณ philip
เฮ้ย
มีแต่รอยยิ้มมอบให้
เอาเป็นว่าถ้าอย่างนั้นเรามีไกด์ค่ะแต่เป็นไกด์สาวสวยที่เป็นคู่หูของคุณ
ค่ะ
philip นั่นเองนะคะแต่ว่าตอนนี้เธอไม่ได้อยู่ที่นี่ในรายการกับเรานะ อยู่นู่นเลยค่ะ
ที่ไหนครับ
standby รออยู่ที่โรงเรียนคุณแล้ว
ที่โรงเรียนแล้ว
ว้า
ค่ะไป
ค่ะ
ว
ชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะแล้ววันนี้นะคะซ่าจะพามาพบกับโรงเรียนสอนมายากลฟิลิปลิซ่านะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นโรงเรียนของเรา มีสวนหย่อมเล็กๆนะคะ อันนี้เป็นห้องส่วนตัวค่ะ สำหรับผู้ใหญ่ วัยสูงอายุค่ะ เรียนได้ เข้ามาเลยค่ะ และนี่ก็เป็น ผู้ใหญ่ที่กำลังเรียนอยู่ค่ะ
เห็นไหม
นะคะ อันนี้ก็คือ
ใช้สายตามอง
เสกดอกไม้ออกจากมือไปหลอกสาวๆได้ค่ะ และนี่ก็คือโรงเรียนของลิซ่านะคะ น้องๆวันนี้สวัสดีหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ philip เรียกลิซ่าลิซ่าทำหน้าไงคะลิซ่า นี่นะคะน้องฝ้ายเอาหรือยังคะ เอาแล้วนะคะ เอ้ย เอ๊ะรู้สึกว่าวันนี้น้องฝ้ายจะยังไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวก่อนน้องฝ้ายไปลองไปซ้อมใหม่ดิเอาคนนี้มาคนนี้มาชื่ออะไรนะ
น้องแบงค์ครับ
น้องแบงค์ครับโอ้โหน้องแบงค์สวัสดีก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่นะครับน้องแบงค์จะเล่นอะไรคะ
ห่วงเขาเชื่อครับ
ห่วงเข้าเชือกมันจะเข้ายังไงอะน้องแบงค์เมื่อกี้น้องฝ้ายเล่นน้องฝ้ายยังเล่นไม่ได้เลยพี่ทราบว่าเข้าอย่างนี้ได้ไหมอุ้ย
ไม่ได้
แต่แดดแดดแต่แดดแต่แดดเต้นเต้นหน่อยสิน้องแบงค์แหมมีอารมณ์สุนทรีหน่อยเพลงไม่มีก็ยังสามารถเต้นได้นะคะบอกแล้วว่าโรงเรียนที่นี่สอน acting ด้วยค่ะนี่ค่ะ หายไปแล้วค่ะ หายไปแล้วนี่ โอ้โห ค่ะและนี่ก็คือน้องสำลีนะคะหรือเรียกง่ายๆว่าลูกสำลีก็คือ ลูกสำลีได้สอนอะไรกับน้องๆบ้างลูก
ก็สอนทุกอาทิตย์นะครับ
ลองมาเรียนดูนะคะไม่ยากเลยค่ะซ่าจะสอนให้ค่ะคุณแอนคุณนัทอยากเรียนไหมคะถ้าอยากเรียนเดี๋ยวให้คุณphilipไปสอนหนึ่งที่เลยค่ะแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ
แน่ ดูกันสนุกไหมครับไฮไลท์ม้วนที่ 6 นะครับ ช่วงแรงบันดาลใจของผมเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์นะครับ ผู้จุดความฝันของผมท่านผู้ชม ลองฝันดูบ้างสิครับอยากเป็นอะไรฝันเลยความฝันไม่ต้องซื้อฝันเป็นจริงได้ สวัสดีครับ